จังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมสัมมนาสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการจัดกิจกรรมสัมมนาสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องไพฑูรย์โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางสาวสุภาพ นพเก้า ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด นายวัชรินทร์ สุขเกษม ผอ.สวท.ร้อยเอ็ด และสื่อมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ดทุกแขนงเข้าร่วมกิจกรรม นางสาวสุภาพ นพเก้า ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวว่า โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในจังหวัดร้อยเอ็ดให้มีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เครือข่ายสามารถเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐสู่ประชาชนได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดในทุกด้านกิจกรรมหลักของโครงการในวันนี้คือ กิจกรรมสัมมนาสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน ห้าสิบ คน ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนผู้นำชุมชนสื่อมวลชน และอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน อปมช ในโครงการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด บรรยายพิเศษในหัวข้อบทบาทของเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด การไลฟ์สดทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์ และเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด การบรรยายพิเศษโดยธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือหัวข้อการสร้างเครือข่าย รู้เท่าทันหลอกลวงออนไลน์ด้านการเงิน เพื่อให้เครือข่ายมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันภัยทางการเงินในยุคดิจิทัล และสามารถนำไปเผยแพร่สู่ประชาชนได้อย่างถูกต้อง คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด พี พี News Thailand รายงาน